เรามากินกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะมากินเยลลี่องุ่นเคียวโฮกันนะคะก่อนเราจะกินนะคะเราไปแช่ตู้เอาไว้สิบห้านาทีถึงยี่สิบนาทีนะคะเพื่อนๆนะก่อนเราจะกินนะคะเดี๋ยวพี่จะตัดให้ดูด้วยนะคะตัดตัดนะคะตัด ตัดก่อนนะคะถึงจะได้กินนะคะเดี๋ยวเราตัดก่อน นะคะพอเราตัดเสร็จแล้วนะคะน้องๆนะเราก็อย่าลืมนะคะ เอาน้ำใส่นะคะน้องๆเอาน้ำเทใส่เลยนะคะ เพื่อที่เราจะได้กินลูกเคียวโฮแบบอร่อยอร่อยนะคะเพราะว่าจะไม่ให้ลูกเคียวโฮแตกในนี้นะคะ นะคะพอเราได้เสร็จปุ๊บนะคะเพื่อนๆรู้ไหมกินเยลลี่ก็อยู่ข้างในนะคะมันจะมีถุงหุ้มนะคะน้องๆมันจะมีถุงหุ้มนะคะเราก็จะเจาะใช้ไม้จิ้มฟันเจาะนะใช้ไม้จิ้มจะใช้ไม้จิ้มฟันเจาะ ดูนะคะ โอ้โหเจาะได้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเนาะ นะคะ เรา เรามากินกันเลยนะคะ เยลลี่องุ่นเคียวโฮนะคะ ว่าจะอร่อยกันแค่ไหนนะคะ รสชาตินะคะ หอมองุ่นนะคะเคียวโฮแท้นะคะรสหวานอมเปรี้ยวหนึบๆเด้งๆด้วยนะคะ ถ้าสนใจนะคะดูใต้คอมเมนต์เลยนะคะ ดูใต้ ดูใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะเพื่อนๆเรามากินกันเลยนะคะ เยลลี่องุ่นเคียว
เรามาสั่งกันเลยกดตรงลิงก์นี้สั่งตรงนี้ มาแล้ว น้องโมโม่ดำๆแบบนี้ไม่ใช่ไข่เยี่ยวม้าเด้อมันคือเจลลี่องุ่นเคียวโฮดูดึบๆหนึ่งๆน่ากินมากกรอกน้ำเพื่อแกะออกมาง่ายขึ้นแล้วก็นี่เขาจะเป็นตัวเยลลี่เด้งๆแบบนี้แล้วก็มียางหุ้มแบบนี้ทุกคนมาเจาะกินกัน ในเซ็ตก็จะมีใบวิธีการทานและไม้จิ้มฟันแถมไปด้วย ขอยืมคำของพี่แต้วเรามาเจาะกันเลย ได้มาแล้วทุกคนดูความใสเด้งน่ากินมาก เรามารับประทานกันเลย โอ้เสียบคออยู่นะ อืมขอชัวนัวก่อนหอมมากอืมหอมหอมเด้งหนุบ รสเปรี้ยวอมหวานทุกคนกดสั่งกดสั่ง แพ็คมีหกลูกใหญ่ๆ